สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้นะคะ น้ำจะพาลูกค้ามาดูตัวรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น4x2 นะคะ ก็คือราคาอยู่ที่1,029,000นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ในราคาที่เป็นเกียร์ออโต้เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้นะคะมาดูเป็นพร้อมกับน้ำได้เลยนะคะ ว่าน้ำแต่งสไตล์ไหนแล้วก็ใส่อะไรเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้านะคะ ก็ดูเป็นพร้อมกับน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำเพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัว ด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าของแฮมเมอร์นะคะ ตัวนี้เลยนะคะกันชนเหล็กของเรานะคะ ใส่ดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะคะ ก็ แต่งหล่อแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ดูกันได้นะคะ มีห่วงลากจูงด้านหน้าด้วยนะคะ ก็คือ2ห่วงซ้ายขวานี้เลยนะคะ สีแดงนะคะ ดูกันได้นะคะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าแบบตะแกรงนะคะ แล้วก็มีม้ามาแต่งนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีเงินหรือว่าสีดำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดนี้นะคะ ให้เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เวลาวิ่งกลางคืนก็จะมีไฟเปิดส่องขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เพิ่มเติมติดให้นะดูเท่แล้วก็สปอร์ตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวไฟของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ตอนนี้เป็นไฟที่ฮิตมากเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟมัดแตงของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าชอบแล้วก็นิยมกันมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะขายดีนะคะ ของตัวรุ่นทุกรุ่นเลยนะคะ ที่แต่งเป็นสไตล์นี้หรือว่าสไตล์ไหนที่เพิ่มเติมเป็นไฟมัดแตงนะคะ ก็คือดูสปอร์ตแล้วก็ ส่องแสงสว่างกลางคืนได้อย่างดีเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถัดมาด้านข้างของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อมาตรฐานแบบ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยนะคะ ตัวแม็กของเรานะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเลนโซ่นะคะ พร้อมไปด้วยยาง BF ของเรานั่นเองนะคะ ก็ 265 R18 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ให้นะคะ เกาะถนนได้อย่างดีแล้วก็วิ่งก็นุ่มนวลมากเลยนะคะ ของยาง BF ของเรานะคะ ถัดมาด้านข้างเลยนะคะ ก็ ดูไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวมือจับนะคะ รุ่น Wildtrak รุ่นใหม่ของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเพิ่มเติมมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นทรงใหม่แบบใหม่ให้เลยนะคะ ปี 2021 ของเรานะคะ มุมด้านท้ายนะคะ เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวครอบฝาถังตัวนี้เลยนะคะ เพิ่มให้นะคะ ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ป้องกันเวลาเปิดปิดเติมน้ำมันบ่อยๆก็ป้องกันได้นะคะ การเป็นรอยนะคะ roll bar ของเรานะคะ สังเกตได้นะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว คาดด้วยสีส้มตรงนี้เลยนะคะ roll bar หลังของตัวรุ่น Wildtrak นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมไปด้วยตัวลายสติกเกอร์ Ranger ของเรานะคะ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมให้นะคะ ด้านข้างก็ดูเท่แล้วก็สปอร์ตขึ้นมาเลยนะคะ มุมด้านหลังของเรานะคะก็ เป็นกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถลากจูงได้นะคะ มีห่วงลากจูงสองห่วงด้วยกันนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตัวสีแดงนี้นะคะ แข็งแรงแล้วก็เน้นการใช้งานนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็เซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 4 จุดนะคะ รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ฝาท้ายของเรานะคะ ตัว Wildtrak นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะคะค่ะ เบานะคะ แล้วก็ ผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้นะคะก็ปิดเปิดง่ายนะคะ เปิดมือเดียวหรือว่า ปิดมือเดียวก็ได้นะคะ ก็คือผ่อนแรงให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ ตัวรุ่น Wildtrak นะคะ เดี๋ยวมาดูโฉมภายในนิดนึงนะคะว่า ภายในของตัวรุ่น Wildtrak ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมมานะคะ ออปชันก็จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ จอนะคะหลักๆก็จะเป็นจอนะคะ จอ Android นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจอ 8 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ก็ซิงค์3นะคะ เมนูภาษาไทยเลยนะคะ เล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือเล่นเหมือนโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ สามารถเล่นเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าคนขับนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้นะคะ ตัวนี้ ของตัว Wildtrak ของเรานะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวพวงมาลัยไฟฟ้าของเราเลยนะคะ ก็สามารถเล่นโหมดจากพวงมาลัยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนโหมดจากที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราก็คือข้อดีคือ ขับยิ่งขับยิ่งหน่วงนะคะ แล้วก็ทำให้เบาแรงนะคะ ก็นุ่มนวลนะคะ แล้วก็หนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ช่วยในด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะรุ่น Wildtrak ของเรารุ่นนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wildtrak หรือว่า Ranger รุ่นอื่นนะคะ ก็บอกน้ำได้เลยนะคะ น้ำยินดีให้บริการเต็มที่เนาะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเลยนะคะ แล้วก็โทรหาน้ำเบอร์ที่โชว์ด้านหน้านี้นะคะ add ID Line มาก็ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ น้ำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีตัวใหม่รุ่นใหม่นะคะ หรือว่ามีตัวที่จะรีวิวให้ลูกค้าดูก็คือคลิปหน้าต้องเจอกันแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แดดมันแรงมาก ไงก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย